เฮ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะคะผมก็จะมาเยี่ยมป้าวาสนากับน้องมีบุญนะครับผมก็ได้ซื้อขนมขนมมาด้วยนะ แล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งมาด้วยนะ ก็อยู่ในกระเป๋าผมเลยนะครับผม ผมก็ได้เตรียมของมาพร้อมแล้วนะครับผม วันนี้ได้เข้าป่ามาคนเดียวนะ เพราะว่าพี่หญิงเนี่ยไม่ค่อยสบายนะ ก็เลยไม่ได้ชวนพี่หญิงมานะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงกว่านะ ผมมาแต่เช้ามืดแล้วนะ ก็ถึงมาแปดโมงกว่านะ ก็ วันนี้บรรยากาศดีมากพี่ๆไม่ร้อนเลยนะ บรรยากาศดีมากเย็นมากนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยครับผม ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าพร้อมเนี่ยเราไปรับชมกันเลยครับผม บรรยากาศยามเช้า เย็นสบายครับพี่ๆไว้ผมมีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะ ช่วงนี้มันอันตรายนะ ตอนแรกผมกะว่าจะมาทำตั้งแคมป์ทำกับข้าวให้ป้าวาสนานะตอนนี้ป้าวาสนาก็บอกว่าช่วงนี้มันอันตรายอยู่นะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะแก้แก้แค้นโจรก่อน พอแก้แค้นโจรเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยแกน่าจะพา ไอ้แกน่าจะพาน้องมีบุญเนี่ยไปเที่ยวบ้านผมแล้วก็ไปทำงานในไร่อีกครั้งเนี้ย แกเนี่ยเวลาผมเอาของมาให้เนี่ยแกจะชอบแบบว่าเดี๋ยวแบบเออทำงานให้นะอะไรอย่างเงี้ยทำงานแบบ ทำงานให้นะเวลาเอาของมาให้เนี่ยเดี๋ยวเหมือนกับว่ารับจ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เหมือนทดแทนกันอะไรแบบนี้ผมบอกว่าผมไม่ซีเรียสผมไม่อะไรนะผมเอาของมาให้เนี่ยก็อยากเอามาให้จริงๆนะเพราะว่า ผมเองก็สนิทกับเขามากขึ้นก็เหมือนญาติพี่น้องผมคนหนึ่งเลยนะน้องมีบุญก็เหมือนน้องผมคนหนึ่งเลย แล้วก็ มีพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยก็ส่งของมาให้ด้วยพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยก็ฝากความคิดถึงมาให้ด้วยนะ เพราะว่าเอ่อป้าวาสนาแกอ่ะเป็นคนจิตใจดีเหมือนกันนะ เวลาทำเวลากินของของใครเนี่ยแกจะ พูดตลอดนะว่าเดี๋ยวทำงานให้นะเดี๋ยวอะไรให้นะ แกแบบจะทดแทนตลอดเลยนะ แต่แกเนี่ยเวลาอยู่ในถ้ำแกจะร่าเริงมากกว่าเพราะแกเนี่ย จะชินกับการอยู่ถ้ำนะแกชอบเอ่อร่าเริงกระโดดไปกระโดดมาอะไรประมาณนี้แกดีใจนะแต่อยู่บ้านก็อยู่บ้านผมก็อ่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะก็จะเรียบร้อยหน่อยก็จะทำตัวให้กลมกลืนกับชาวบ้านนะครับผม นี่นะ แป๊บหนึ่งนะผมปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะ เสียงมันดังขู่ขานะจะฟังไม่รู้เรื่อง น้ำสะอาดมากพี่มีสองสายนะแต่ช่วงหน้าหนาวก็จะมีสองสายมารวมกันเลย ไหลจากบนภูเขาเลยนะ เดินป่าแบบนี้คิดถึงพี่หญิงนะพี่หญิงเองก็ไม่ค่อยสบายนะพี่พี่ พี่หญิงอ่ะ จะกลับอาทิตย์หน้านะได้บอก อ่าได้บอกวันที่จะกลับนะก็คือพี่หญิงอ่ะจะกลับไปอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์นะคะผม วันอาทิตย์นี้พี่หญิงก็จะกลับไปแล้วนะ ก็ อาจจะไม่ได้เจอคลิปของพี่หญิงแล้วนะคะผมเพราะพี่หญิงเนี่ยจะต้องกลับ อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์นะ ก็วันนี้ก็พี่หญิงก็ไม่ค่อยสบายผมก็เลยไม่อยากพามาลำบากแบบนี้นะ แต่ แต่ใจพี่หญิงอ่ะพี่หญิงบอกว่าพี่หญิงอยากมานะพี่หญิงอ่ะมาได้ พี่หญิงอ่ะแข็งแรงแต่ผมดูแล้ว แกไม่ค่อยสบายแล้วเป็นหวัดด้วยผมก็เลยไม่ไม่ได้พาแกมานะ มาในช่วงเช้านะพี่พี่ บรรยากาศดีมาก ไว้โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย จะมาตั้งแคมป์กับ ป้าวาสนานะแล้วก็จะลองให้เขา ลองสาธิตวิธีการอยู่ในป่าเอาชีวิตรอดในป่าแล้วก็ทำกับข้าวแบบ โดยไม่มีหม้อนะ แล้วก็ไม่มีมีดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำได้ไหมผมจะเตรียมแค่ถ่านแล้วก็ไฟแช็กนะแล้วก็หมู หมูนะจะลองมาให้ป้าแกอะลองทำกับข้าวดูนะ ว่าแกน่ะจะใช้จะใช้ด้วยวิธีไหนนะอยู่ตามป่าตามเขาแบบนี้นะทุกคน ก็จะให้ป้าแกสาธิตดูนะ นี่เลย โอ้ เขารีบเข้าไปหาป้าวาสนาดีกว่าไม่รู้ว่าเช้าๆเนี่ยป้าวาสนาจะกลับมาจากการหาของป่าหรือยังนะ แต่ผมบอกไว้แล้วแหละว่าช่วงนี้ผมจะขึ้นมาบ่อยนะนะถ้าผมไม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีพี่ตั๊กขึ้นมาไม่พี่ตั๊กขึ้นมาก็น้องเบสไม่น้องเบสก็น้องมอสจะขึ้นมาเยี่ยมด้วยนะน้องมอสเนี่ยจะขึ้นมาเยี่ยมด้วยนะ แต่ตอนนี้คือน้องมอสเนี่ยอยู่ไร่อยู่กับแม่นะก็วันนี้ช่วย แม่เนี่ยทำไร่นะครับผม แต่ <coughs> โห มีน้องข้าวโพดก็ช่วยทำไร่นะส่วนผมเองอ่ะผมรีบมาหาป้าวาสนาเสร็จเดี๋ยวผมก็ต้องลงไร่เหมือนเดิมนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะให้จะใช้น้องอย่างเดียวนะน้องเองก็ตั้งใจจะทำให้ผมนะก็ที่น้องทำเนี่ยก็คือได้รับจ้างอีกทีหนึ่งนะคะผมไม่ใช่ใช้น้องฟรีๆนะบางคนอาจจะคิดว่าใช้น้องฟรีๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะทุกคน ก็รับจ้าง เหมือนปกติเหมือนเอ่อคนมาทำงานปกติก็ให้ค่าแรงเท่านั้นนะเหมือนปกติทุกอย่างเลยทุกคน ก็คนทั่วไปมารับจ้างก็วันละสามร้อยผมก็ให้วันละสามร้อยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ผมนะเป็นแม่ผมนะแม่ผมก็ให้สามร้อยเท่ากัน <coughs> ผมไม่อยากตะโกนเยอะนะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยป้าเนี่ยน่าจะไปหาของป่านะ แค่เดินดูรอบๆก็พอละถ้าเจอแกแกก็คงออกมาเองนะ ถ้าผมส่งเสียงดังไปเนี่ยอาจจะ <coughs> เรียกว่าเรียกโจรมาด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะนั่งรอแกแถวๆนี้แหละถ้าแกหาของป่าเสร็จเนี่ยแกก็คงเดินมาแถวบริเวณนี้เองนะผมก็คงจะเจอเองแหละ นะแล้วก็ อ่าส่วนไหนที่ป้าวาสนาออกมาออกมาเนี่ยในถ้ำเนี่ยผมจะไม่ถ่ายพี่ดูนะเพราะว่าเป็นการชี้ ชี้อ่าจุดสำคัญเลยนะเพราะพี่ๆผมอ่านคอมเมนต์พี่ เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี บอกว่าไม่ต้องถ่ายจุดที่ป้าวาสนาออกมาก็ได้นะในถ้ำทางออกอะไรอย่างเงี้ยทางเข้าเงี้ยไม่ต้องถ่ายนะเดี๋ยวเป็นการชี้ทางให้โจรเลยประมาณนี้นะครับผมผมก็จะไม่ถ่ายให้ดูนะว่าป้าวาสนาออกมาจุดไหนกับจุดไหนครับผม เพราะเพื่อความปลอดภัยของป้าวาสนาเนี่ยนะ ผมเจอรอยเท้าเยอะมากพี่ นี่นะเจอตะปุ่มตะปุ่มมันรอยเท้าเยอะมากเลยนะ เจอไหมพี่ เหมือนมีการมาตั้งแคมป์ด้วยนะ เหมือนมีการมาตั้งแคมป์ด้วยพี่ มีที่นั่งด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมน่าจะนั่งรอ ป้าวาสนาในบริเวณจุดนู้นดีกว่าเพราะจะมองชัดนะถ้าป้าวาสนากลับมานะเนี่ยมันจะมองชัดตรงนี้มองเห็นชัดนะว่าป้า ป้าวาสนากลับมาผมจะได้เห็นชัดเดี๋ยวผมก็จะรอป้าวาสนาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวก็ก็ไฟก่อนทุกคน อืม โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะก่อไฟรอป้าวาสนาตรงบริเวณจุดตรงนั้นเลยนะ แล้วก็ ถ้าป้าวาสนากลับมาผมจะถ่ายให้พี่ได้ดูนะครับผม นี่จุดนี้เลยผมจะก่อไฟรอนะ นี่ หนาวมากตอนนี้ ไม่งั้นผมก็ ผมก็ไม่อยากก่อไฟนะเพราะว่าผมแค่อยากเอาของมาให้อยากคุยกับป้าวาสนาแป๊บเดียวก็กลับละ เพราะว่าตอนนี้ฝนเอ่อตอนนี้ยุงก็ไม่เยอะใช่ไหม หรือไม่ผมก็ไม่ก่อนผมก็จะนั่งรอบริเวณนี้ก่อนนะ ตรงนี้เป็นมุมกว้างนะพี่ สามารถเห็นชัดเลยนะ โอเคเดี๋ยวรอป้าวาสนาก่อนเลยครับผม เฮ้ย เสียงใครวะ ป้าวาสนาหรือเปล่าวะ ป้า ป้า เฮ้ย ป้า ป้า เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยป้า เอาเลยป้า เฮ้ย ตั้งกล้องก่อนนะพี่ เอาเลยป้า เฮ้ย เก่งมากป้า สุดยอดป้าเร็ว มันไม่ตามมาแล้วแหละ ป้าเก่งมากเลย เฮ้ยเฮ้ย ไปป้า น้องไม่บุญนะ อยู่ถ้ำเหรอ อยู่ถ้ำอยู่ถ้ำ จะไม่ต้องให้น้องมีบุญออกมานะ จะเอาของมาเยี่ยมไงจะมาเยี่ยมป้า โดดเป็นไรไหมป้า ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคใช่ไหมป้า เก่งมากป้าเก่งมาก ไป ป้าเปลี่ยนอีป้าต้องเปลี่ยนเสื้อนะ โอ้ ยังแข็งแรงอยู่นะ โอ้ เก่งมากเลยป้าแข็งแรงมาก ป้า โอ้ยังปีนต้นไม้ได้นะพี่พี่ ตอนนี้ป้าวาสนาเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะ ก็คือ ไม่กลัวใครแล้วนะ ระวังมดป้าระวังมดแต่ว่ากลัวมดนะพี่พี่ไม่กลัวใครแต่ว่ากลัวมดนะ เสบียงเสบียงยังอยู่ไหมที่เอามาให้ ผงซักฟอกอยู่ไหม ต้องกลับซักผ้านะเปียกหมดละ น้องมีบุญก็อยู่ในถ้ำใช่ไหม ก็ เอาของมาให้เล็กน้อยแหละรู้ว่าเสบียงยังอยู่แต่ว่าขึ้นมาหาเนี่ยเพราะว่าเออป้าจะได้รู้สึกว่า เราเนี่ยมาเยี่ยมนะ ฮะ ก็รับอยู่ในถ้ำใช่ไหมน้องมีบุญ ขอให้อยู่นั่นแหละจะได้ปลอดภัยก็ เพื่อมาเยี่ยมป้าเนี่ยเพื่อที่ว่าป้าเนี่ยจะได้รู้สึกว่ายังมีพวกเรานะยังไม่มีใครทอดทิ้งป้านะ แต่ว่าป้าเนี่ยเก่งมาก ผมยกนิ้วให้เลย เก่งมากแล้วมีดอะมีดมีด ก็คือออกไปเนี่ยไม่มีมีดเลยใช่ไหมแค่จะไปหาของกินป้าน่าจะปักหลักเชื่อว่ามันไม่น่ามานะแต่โชคดีที่ป้าเนี่ยยังต่อสู้กับมัน เก่งมาก แบบว่าสู้แรงมันได้พี่แบบกดน้ำลงเลยนะ ตัวนั้นก็เกือบเกือบตุยเหมือนกันนะพี่พี่ เดี๋ยวผมอ่ะจะเอาของมาให้นะป้าผมเก็บกระเป๋าไว้นู่นผมรีบไปดูป้าก่อนงั้นได้ยินเสียงแล้วแหละ แล้วผมก่อนนะผมให้ของเสร็จอ่ะป้าเนี่ยก็กลับเข้าไปนะแต่ผมจะไม่ถ่ายป้าดูป้านะตอนที่ป้าเข้าไปอ่ะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาของไปให้ป้าแกก่อนนะเพราะของเนี่ยผมใส่ในกระเป๋านะกระเป๋าผมอยู่นี่นะเดี๋ยวผมเนี่ยให้ของเสร็จผมก็จะรีบกลับเหมือนกันละ เดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนเอาของในกระเป๋านะคือป้าที่มาเนี่ยเก่งมากพี่